ติดตามกันต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับดิจิตอลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด และทางเพจ NBT North นะครับเป็นประจำทุกวันอังคารครับเราจะได้ไปติดตามกิจกรรมของจังหวัดในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับผ่านในช่วงนี้ประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับ ประชาสัมพันธ์ พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดพะเยาเพราะตอนนี้จังหวัดพะเยานะครับดอกไม้กำลังบานสวยงามทีเดียวนะครับในงานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกวานพะเยานะครับเราจะได้มาพูดคุยกันกับหัวหน้าบุญยวาทสมศักดิ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกนรินทร์และก็ท่านผู้ชมที่ อยู่ทางบ้านนะครับยินดีที่ ได้มาร่วมรายการในช่วงนี้นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงาน
ครับ
มหกรรม ดอกไม้งามของ จังหวัดพะเยาซึ่งเริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่ามีพิธีเปิดเป็นทางการ
อ๋อคืองานงานเริ่มแล้วใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
งาน งานเปิดไป งานเริ่มเมื่อวานนะครับแต่ว่าการเปิดเป็นทางการโดยรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัส พรหมเผ่าจะมาเป็นประธานพิธีเปิดในเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
อื มครับ
ขบวนก็ เริ่มเคลื่อนจากด้านหลังเทศบาลเมืองพะเยาเวลาบ่ายสี่นะครับ
ครับ
ครับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือท่าน ธรรมนัส พรหมเผ่า ก็ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาเทศบาลเมืองพะเยานะครับ
ครับ
จัดงานถือว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ จัดกิจกรรมหลากหลายทางด้านการเกษตรนอกจากดอกไม้งามแล้วก็ยังมีกิจกรรมของกระทรวงเกษตรจากทุกกรมนะครับสิบสองบูธมาจัดแสดงภายในงานตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบวันสิบคืนนะครับคุณเอกนรินทร์ครับ
โหคือการจัดงานแบบข้ามปีเลยนะครับหัวหน้าครับ
ซึ่ง ครับจัดงานข้ามปีครับเขาดาวที่พะเยาได้เลยครับสิบวันสิบคืนกับถนนดอกไม้งามครับชื่อเต็มก็คืออิ่มไอหนาวแอวม่วนลำแอดกวานพะเยาครับ
ครับ อืม ครับ หัวหน้าเราเราจัดนี่คือพื้นที่บริเวณหน้ากว้านเลยใช่ไหมครับสำหรับสถานที่ที่เราไปชมความงามของดอกไม้อะครับ
ครับ ตั้ง ระยะทางสาม สามกิโลเมตรนะครับจาก
ครับ
ลานของเทศบาลที่อยู่ ด้านทิศ เหนือของกวานแล้วก็ต่อตลอดทิศใต้ของกวานตลอดมาจนถึงลาน พระบรมรูปของ พญางำเมืองระยะทางสามกิโลเมตร การจัดงานก็จะแบ่งเป็นบูธเป็นโซนของ โซนดอกไม้โซนท่องเที่ยวโซนนิทรรศการนะครับมี เขาแบ่งเป็นโซน A โซน B คุณเอก
ครับครับ
ครับโซน A ก็จะมี
อืม
เรื่องของ ศูนย์บริการการเกษตรพิรุณราช แล้วก็มี คุ้มต่างๆนะครับคุ้มธุรกิจการเกษตรคุ้มเวิร์กช็อปคุ้มกาแฟคุ้มต้งนาคุ้มน้ำยั่งยืนคุ้ม ฝนหลวงคุ้มสลาสิน ซึ่งแต่ละคุ้มก็จะมีเอกลักษณ์สำคัญสำคัญของของแต่ละ กรมของในที่สังกัดกระทรวงเกษตร ส่วนโซน B นะครับแบ่งเป็นสองโซนโซน B นี่ก็จะ อยู่ ด้านติดกว้านมาทาง อนุสาวรีย์พญางำเมืองก็จะมีคุ้มนวัตกรรมเทคโนโลยี คุ้มงานการประกวดอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็นอกจากคุ้มที่กล่าวแล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของแต่ละวัน วันนี้พิธีเปิดก็มีขบวนแห่
อืม
แล้วก็ มีการแสดง อะไรเขาเรียกว่า สัตว์หลากชนิดที่โซน B
ครับ
การจัดแสดงปลากัด
อื
นะปลากัดชนกันเนี่ยครับแล้วก็การแสดงสวนถ่าน
ม
นะครับ วันที่ มีทุกคืนนะครับการแสดงเรื่องของนิทรรศการแต่ว่าเรื่องของ
ครับ
คอนเสิร์ตนักดนตรีต่างๆก็มีอีกนะครับที่จะมี ให้ชมเป็น นักร้องศิลปินดัง สลับกับวงดนตรีในพื้นที่นะครับคือมาจากกรุงเทพบ้าง
ครับ
เป็นดนตรีของพื้นเมืองของจังหวัดพะเยาบ้าง
อื
มาแสดง
ม
กิจกรรมต่างๆสิบวันสิบคืนนี่ก็ไม่เก็บตังค์ครับฟรีตลอดงานแล้วก็
โอ้
บรรยากาศช่วงเย็นๆนี่ก็จะสวยงามมากนะครับอากาศเย็นแล้วก็ดอกไม้สวยริมริมทางโดยตลอดแล้วก็กิจกรรมที่จะให้
ครับ
ร่วมเล่นร่วมแสดงมีของรางวัลแจกก็เยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ของกรมการข้าวเนี่ยของแจกเยอะมาก ห้าพัน ชิ้น
อืมหัวหน้าแต่เดิมริมกว้านในช่วงปีใหม่ช่วงฤดูหนาวเขาก็มีการตกแต่งดอกไม้อยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทั้งอบจทั้งเทศบาลทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรมาร่วมมือกันจัดงานให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมหัวหน้าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับปีปีก่อนปีก่อนก่อนปีที่แล้วนี่ก็ไม่ไม่ค่อยสวยเพราะ
อืม ครับ
พะเยาน้ำกวานแห้ง แต่ปีนี้นี่น้ำเต็มกวาน
อืม
แล้วก็ วิวดีมาก ประกอบกับการประดับประดา ต้นไม้ของ กระทรวงเกษตรโดยฝีมือของอบจร่วมกับเทศบาลลงพื้นที่ทำมาตลอดเนี่ย
ครับ
หลากสีสวยสด ก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับ พี่น้องชาวเชียงใหม่ชาว น่านชาวลำพูนลำปางต่างๆที่บางทีก็อาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวของท่านอยู่แล้วแต่ว่าความ Amazing ความน่าตื่นตาตื่นใจจังหวัดพะเยาปีนี้ ถือว่าโดดเด่นมากนะครับที่ เรียกว่ารวมความหลากหลายทางด้านความสวยงามของดอกไม้และก็รวมความหลากหลายงานวิชาการด้านการเกษตรและก็กิจกรรมของกระทรวงเกษตรไม่ว่าจะด้านสัตว์ด้านพืชหรือว่า
ครับ
ด้านสัตว์เลี้ยง ปลากัดอะไรเงี้ยที่
อื
ได้เกริ่นกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
ม ครับครับ
มาหมดนะครับแล้วก็มี กิจกรรมเปิดงานการแสดงของเด็กนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ขอนแก่นเมื่อวานก็เจอที่สนามกีฬาจังหวัดแล้วก็การแสดงของ
ครับ
นักศึกษาจากม.พะเยาเองนะครับแล้วก็ ในด้านของกิจกรรมบันเทิง ชกมวยก็มีแล้วก็รำวงย้อนยุคก็มีนะครับที่จะ
อืม
ให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานทุกค่ำคืนสลับกับ คอนเสิร์ตการแสดงของนักดนตรีจาก ดังๆจากส่วนกลางนะครับมาทำการแสดง
ครับครับ
ให้ชมกันฟรีครับ
ถือว่าคือเต็มอิ่มจริงๆ เพราะว่างานงานนี้คือฟรีตลอดงานนะครับ แล้วศิลปินก็
ใช่ครับ
เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นที่จะมาสร้างความสุขให้กับพี่น้องพะเยา และ อ่านักท่องเที่ยวที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงแล้วไปร่วมงานกัน
ครับ
หัวหน้าเอกจำได้ว่า
ครับ
ช่วงเช้าจะมีแบบมีข้าวต้มมีกาแฟอยู่ริมกวาน ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับหัวหน้าครับ
โอ้เยอะเลยครับร้านรวงต่างๆกาแฟข้าวต้ม
ครับ
แล้วก็ ของขบเคี้ยวยามเช้าที่นักวิ่งนักเดินออกกำลังกายเวลาวิ่งแล้วก็มาจิบกาแฟนักท่องเที่ยวที่พักอยู่แถวแถวโรงแรมชายกวานนี่ก็มาสูดบรรยากาศโอโซนแล้วก็นั่งจิบกาแฟนี่บรรยากาศยอดเยี่ยมมากครับทั้งตอนเช้าตอนเย็นครับ
ครับ อืม ครับ คือคุณผู้ชมโรงโรงแรมที่พะเยาเขาจะมีบริการจักรยานให้ให้ลูกค้าตื่นเช้ามาก็สามารถปั่นจักรยานแล้วก็อัดสำหรับตอนเช้านะ มาจิบกาแฟ
ครับ
เขาบอกว่าจิบกาแฟแลกวาน มากินข้าวต้มโบราณ มีแหนมทอดอะไรอย่างงี้ที่อยู่แบบเป็นรถเข็นอยู่ตอนเช้า
อ่า
หรือตกค่ำมาอยากกินกุ้งเต้น
ครับ
หรือมีไอติม
ปลาส้ม
ครับ
ปลาส้มก็เหรอ
คือ
<laughs> ปลาส้มก็เหรอปลาส้มกวานพะเยา
ถ้าไปกวานพะเยาแล้วไม่ได้กินไอติมกับไม่ไม่ได้ซื้อปลาส้มมาแสดงว่าไปไม่ถึงเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับก็มี ครับก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับแขกนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวพะเยาใน
ครับ
ช่วงสิบวันตั้งแต่ วันนี้จนถึงวันที่สาม
ครับ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ด้าน สถานที่จอดรถนะครับบางทีมันก็อาจจะ
ครับ
ไม่สะดวกในในในการเดิน เข้าชมงานเพราะว่าเขาปิดการจราจรแต่ยังไงก็ตามนะครับทางเทศบาลเมืองร่วมกับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีบริการรถรางนำเที่ยวก็คือจะนำท่านจากจุดจอดรถไม่ว่าที่วัด วัดหลวงนะครับจากวัดหลวงไป
ครับ
ไปยังบริเวณจัดงานประมาณ สองถึงสาม กิโลแล้วก็พาเที่ยวชมนะครับแล้วก็ขาขากลับก็กลับมาขึ้นรถจุดเดิมนี่จะสะดวกเพราะว่าบริเวณการจัดงานระยะประมาณสามกิโลเนี่ย
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่จราจรก็จะปิดกั้นไม่ไม่ไม่ให้รถยนต์ ทุกประเภทได้เข้านะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวเดินชมกิจกรรมต่างๆภายในงานให้สะดวกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์
อ๋อ ครับ จอด จอดตรงไหนนะครับหัวหน้าขอ
ครับแต่
ขอย้ำอีกทีได้ไหมครับ จอดตรงไหนนะฮะ
ที่จอดรถยนต์ถ้ามากันเป็นหมู่คณะนี่จะให้ที่บริเวณ
ครับ
วัดหลวงที่ที่เป็นศาลา การประชุมของสงฆ์นะครับแล้วก็จอดได้บริเวณตรง
อ๋อ
ใกล้ๆกับ สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา
ครับ
ที่ที่มีมีสถานที่จอดรถแต่แต่ว่า จะเอารถนำเข้าไปในสถาน สถานจัดงานไม่ได้ก็จอดเป็นจุดแล้วก็ ทางจราจรก็ดีทางอสก็ดีแล้วก็ เทศกิจที่เขามีหน้าที่บริการนำพาคนไปเที่ยวงานเนี่ย ก็จะบริการตลอดนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะ
ครับครับ
ไปแล้วหาที่จอดรถไม่เจออะไรนะครับจะมีที่จอดให้เป็นจุดๆเพื่อที่จะสะดวกในการเข้าชม
อืม
ก็ไม่ไกลนะครับ
ครับ
เมืองพะเยาไม่กว้างแคบๆนะครับหาที่จอดรถแล้วก็ พอจอดได้แล้วก็จะมีรถ ของทางเทศบาลมาบริการเป็นรถรางครับรถแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ
เอ่อ แสดงว่าพอสิ้นปีเราไปเคาน์ดาวน์ที่นั่น เพราะว่ามีเวทีใหญ่มีศิลปินดังอยู่แล้ว แล้วกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแล้วครับหัวหน้าครับ
ครับ
ปีนี้เรา เรามีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีให้ได้ไปฟังสวดมนต์กันไหมครับหัวหน้าครับ
มีครับสวดมนต์ข้ามปีก็มีแต่ที่น่าสนใจที่อยากประชาสัมพันธ์ก็คือท่านที่ต้องการมาสัมผัสความหนาวเย็นในบรรยากาศชายแดนของเอ่อ
ครับ
ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเขาจะมีงานตักบาตรสองแผ่นดิน
ครับ อ๋อ
ในวันที่ ในวันที่เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ครับ
ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับจากตักบาตรสองแผ่นดินเช้าวันที่ยี่สิบเก้าที่
อ๋อ
ด่านบ้านฮวกอำเภอภูซาง ก็เป็นเขตติดต่อ กับบ้าน ภูเงินนะครับในเขตสปปสปปลาวแขวงชัยบุรีอันนี้ก็จะมีพี่น้องจากประเทศลาว
ครับครับ
ข้ามแดนมาตักบาตรนะครับนุ่งผ้าสิ้นใส่สบายเสื้อแขนยาว
อื ม
แล้วก็มาร่วมประเพณีตักบาตรทำบุญกันอันนี้ก็เลิกเลิกจัดไปหลายปีหลังโควิดปีนี้ก็ดำริจัดใหม่นะครับโดยทางอำเภอภูซางกับ
ครับ
การ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยานะครับ
ครับ
ก็จะ ไปพักที่เชียงคำไปพักที่ภูซางแล้วก็ตอนเช้าก็ขึ้นไปตักบาตรที่ด่านชายแดนบ้านฮวก ก็ก็เป็นอีกงานบุญหนึ่งนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมสนุกสนานกันแล้วพอตักบาตรที่บ้านฮวกเสร็จสายๆหน่อยก็ลงมาที่บ้านศพบงนะครับเขาก็จะมีงานประเพณีประเพณีปีใหม่ม้ง
ครับครับ อ๋อ
นะในเขตของอำเภอปงหรือว่าอำเภอเชียงคำผมไม่แน่ใจแต่ว่ากิจกรรมอยู่สายเดียวกันจากภูซางลงมาเชียงคำแล้วก็ไปศพบงเพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมปีใหม่ม้งจากพี่น้องชนเผ่าเจ็ดแปดชนเผ่านะครับน่าสนใจ
ครับครับ ครับ ครับ หัวหน้าถ้าจากอำเภอเมืองไปไปภูซางที่จะไปตักบาตรประมาณกี่กิโลครับหัวหน้าครับ
ครับ ชั่วโมงกว่าผมเพิ่งไปมาที่ ท่าน นายวิลาสรองเลขาธิการของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ไปแจกผ้าห่ม
ครับ
ที่อำเภอภูซางผมออกเจ็ดออก เอ่อ ชั่วโมงครึ่งพอดี
อ๋อ
ผมผมผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า ขี่รถสบายสบายครับถนนกว้างขวางสี่เลน
ครับครับ ทางทางทางไม่ได้โค้งไม่ได้ขึ้นดอยเท่าไหร่ใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
นะ ถ้ามีอยู่จุดมีอยู่จุดเดียวจุดที่
ครับ
จากดอกคำใต้ขึ้นจุนทางแคบหน่อยแต่ว่าเนาะ
อ๋อตรงดอกคำใต้ขึ้นจูนก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่ใช่
ครับ
ตรงนั้นแค่ก็แต่ระวังตรงนั้นเองคืออาจจะถนนแคบแล้วก็สะพานแคบแต่นอกนั้นก็โล่งสบายครับช่วงนี้ท่องเที่ยวบรรยากาศดีมากครับผม
อืม ครับครับ งั้น ถ้าชั่วโมงครึ่งเอกว่าเราต้องไปหาที่พักที่ภูซางดีกว่าเนาะถ้าเราอยู่ในเมืองเกรงว่ามันมันจะใช้เวลาไปหน่อยเราต้องตื่นแต่เช้ามืด
ใช่ใช่ปูซางปูซางก็ได้เชียงคำก็ได้มีที่พักเยอะครับ
สู้ไปหาพักแถวนั้นแล้วก็ ตื่นเช้ามาไปตักบาตรตรงนั้นดีกว่า
ครับ
โอ้น่าสนใจครับ
ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าเป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าเที่ยวนะครับมีทั้งตักบาตรสองแผ่นดินวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็ปีใหม่ม้ง
ครับ
วันวันเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เลยไปเที่ยวภูลังกาเงี้ย
ครับครับ อื
ใช่ไหม
ม
ภูลังกาก็สวยงามน่าเที่ยวนะครับ
ครับช่วงนี้พะเยาอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับหัวหน้าครับ
เมื่อเช้าสิบสี่องศาครับ
โอ้สิบสี่เลยเหรอฮะสุดยอด
ครับเมื่อเช้าผมแคปหน้าจอไว้สิบสี่องศา
ครับครับโอ้ดีเลยครับ
เมื่อวานสิบสามวันวันนี้สิบสี่ก็หนาวเย็นดีครับ
อืม ครับครับ
เชิญมาเที่ยวนะครับเชิญมาเที่ยวครับ
งั้นงั้นเดี๋ยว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 หัวหน้าย้ำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจัดที่ไหนแล้วก็จัดถึงวันไหนนะครับสำหรับงานชมดอกไม้งามริมกวานพะเยาครับหัวหน้าครับ
งานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้ ดอกไม้งามริมกวานพะเยานะครับ ยี่สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไปแล้ววันนี้วันเปิดงาน
ครับ
ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเชิญมาอิ่มไอหนาวแอวม่วนลำแอดกวานพะเยาครับ
ครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมครับเย็นนี้มีพิธีเปิดนะครับแล้วก็มีขบวนนะครับจากพี่น้องในแต่ละอำเภอกันด้วยนะครับก็สามารถไปร่วมงานกันได้ตามตารางที่เราได้เห็นศิลปินดังทุกคืนเลยคุณผู้ชมแล้วก็ดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณหัวหน้าบุญยวาทสมศักดิ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใหม่หัวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับใช่ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมพูดคุยกันกับท่านบุญยวาทสมศักดิ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานะครับ พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องไปฉลองปีใหม่ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดพะเยากันจังหวัดพะเยาเพิ่งผู้ว่าท่านใหม่เพิ่งมารับตำแหน่งนะครับท่านรัฐพลนราดีศรนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปพะเยาไอติมนะครับต้องต้องได้กินปลาส้มต้องได้กินกุ้งเต้นต้องได้กินไม่งั้นคุณไม่ถึงพะเยานะสำหรับการไปเที่ยวที่จังหวัดพะเยาเดี๋ยวพักกันก่อนคุณผู้ชมครับช่วงหน้าตำแหน่งงานว่างครับทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนทั้งต่างจังหวัดด้วยนะครับหลายแห่งทีเดียวติดตามช่วงหน้ากันต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ